เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำทีมแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นำโดยนายแพทย์พัชระอ่องจริต หัวหน้าสาขาศัลยศาสตร์ หัวใจและทรวงอก เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานี เพื่อผ่าตัดรับอวัยวะผู้บริจาค ซึ่งเป็นชายอายุ ยี่สิบแปด ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เพื่อไปปลูกถ่ายให้ผู้ป่วยที่รอรับการผ่าตัดโดยเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจหัวใจติดปีก ที่นายอนุทินดำเนินการด้วยความสมัครใจและต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายอนุทินได้อาสาขับเครื่องบินส่วนตัวรับส่งทีมแพทย์นำอวัยวะจากผู้เสียชีวิตไปช่วยต่อชีวิตให้ผู้ป่วยแล้วกว่า แปดสิบ ไฟลต์บิน ช่วยชีวิตผู้ป่วยกว่า สองร้อย ราย นอกจากนี้ระหว่างรอทีมแพทย์ผ่าตัดอวัยวะ นายอนุทินได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบภัยที่เขื่อนห้วยหลวง ตำบลโคกสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พร้อมได้ติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนห้วยหลวงด้วย นายกรัฐมนตรียังได้เหมาขนมจีบ หนึ่งพัน บาทให้ประชาชนได้รับประทานด้วย ซึ่งสร้างความประทับใจให้ประชาชนในพื้นที่อย่างมาก